ทั้น,นี้สามสิบสามสิบห้าวันนี้มีแดดอยู่ครับแต่ฝนใกล้จะตกแล้วครับ มาหอน o r i เอ้อง้นมาหเปนะเาหอน s oh, <laughs>